4 ราศีมีลุ้นรับความเฮงลาภลอยวิ่งหาปัญหาที่มีเริ่มคลี่คลาย การเงินหมุนผ่านมือไม่หยุด แต่เน้นย้ำมีเกณฑ์ได้รับโชคแบบไม่รู้ตัว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงเฮงมีลุ้นได้ลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ เข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับความช่วยเหลือ การงานได้เริ่มต้นงานใหม่ มีประสบการณ์เพิ่ม แต่ต้องขยันเรียนรู้เพิ่ม จะทำให้พบความสำเร็จ ไพ่6เหรียญ การเงินหาเงินเก่ง เอาตัวรอดได้ตลอด งานดี ส่งผลให้ช่องทางรับเงินดีด้วย ช่วงกลางได้ลาภจากคนที่อายุมากกว่า และครอบครัว ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ไหวพริบดี การงานไปได้เร็ว ไปได้ไว มีคนคอยสนับสนุน ถ้ากำลังมองหางานใหม่ จะมีข่าวดี แต่ต้องเหนื่อยกับการสะสางงานเก่า ไพ่เจ้าชายเหรียญ การเงินรู้จักเก็บ รู้จักใช้มากขึ้น แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสงสารให้คนยืมเงิน มีดวงจะได้รถใหม่ มีโชคลาภจากการเดินทางและคนอายุน้อยกว่า ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน สับสนกับความคิดของตัวเอง ไพ่เจ้าชายดาบ การงาน มีปัญหาจุกจิก ส่วนใหญ่มาจากคนมากกว่างาน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ขัดแย้งกับหัวหน้า การเงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา อยู่ในกระเป๋าไม่ได้นาน ถ้าให้ใครหยิบยืมต้องระวังถูกหลอก ได้คืนยาก แต่ช่วงปลายมีโชคลาภในการเสี่ยงลุ้น ราศีกัน ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ปัญหาที่มีกำลังคลี่คลาย ไพ่เจ้าชายคทา การงานก้าวหน้า มีดวงในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งดีขึ้น ถ้ากำลังเบื่อจะมีคนมาเสนองาน เสนอโอกาสใหม่ให้ ลองเปลี่ยนลองทำดู การเงินส่วนใหญ่ได้มาจากรายได้เสริม ช่วงนี้งานเสริมไปได้ดีกว่างานหลัก และมักได้รายได้งามกว่า ช่วงปลายมีโชคลาภจากคนไกลหรือการเดินทาง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ